ส่งศพที่อื่นเนี่ยนะครับที่ว่าเราห่อศพอย่างดีแล้วส่งให้เขาเนี่ย เขาก็บอกว่าศพนั้นไม่ใช่ศพ ทหารเขมร
อืม
คือบิดเบือนว่าไม่ใช่ศพทหารเขมรผมบอกเลยบอกว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ ไร้เกียรติและศักดิ์ศรี แทนที่ผู้นำเขมรเนี่ย จะยกย่องเชิดชูว่าทหารเหล่านั้นเนี่ย สละชีพในสนามรบ ในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทหารเขา คือมันเป็นการด้อยค่าคนของตัวเองโดยอย่างสิ้นเชิงผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยการกระทำเช่นนี้แล้วผมคิดว่า
ของผมเอง
ลูกของเขาหรือภรรยาของทหารเหล่านี้เขาจะรู้สึกยังไง
อืม
กับการที่ เขาพลีชีพแต่ถูกบอกว่าไม่ใช่ทหารเขมร ครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ เริ่มมีการเรียกร้องมากในเขมรผมว่าเขมรวันนี้เนี่ยโดยฮุนเซนเนี่ย น่าจะรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพลาด
อืม
ตรงที่ว่าไม่คิดว่าการตอบโต้กลับของฝ่ายไทยในทางด้านการทหารเนี่ยจะตอบโต้กลับได้ขนาดนี้ เพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยอาจจะไม่กล้าทำ นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเจอการตอบโต้กลับอย่างถึงพริกถึงขิงของฝ่ายไทย
อืม
ทำให้ผมเชื่อวันนี้เขากลับต้องมานั่งคิดแล้วว่าไม่น่าเลยไม่น่าเริ่มอันนี้เลย
นะฮะถ้ามาลีฟังอยู่หรือทางฝั่งพี่น้องชาวกัมพูชาฟังอยู่ผมอยากจะบอกว่า ทหารไทยเราอะตรงนั้นมันไม่มีใครเลยมันมีทหารของคุณอยู่ประมาณ18คนมีทหารของเราอยู่อีกหน่วยหนึ่ง ถ้าทหารของเราเนี่ย จะฆ่าทหารคุณทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำได้ เขาจะไม่ต้องเอากลับมาเลย
ครับ
เขายิงทิ้งตรงนั้นเลยแล้วกลบฝังเรียบร้อยจบไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นถูกไหมฮะ
คือถ้าวันนั้นยิงตายหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเราก็บอกได้ว่าตายระหว่างปะทะ
ก็สู้กันปะทะกัน
ตายระหว่างสู้กันแล้วก็แค่ สุดท้ายก็ห่อศพ แล้วก็ส่งให้
แต่ในขณะเดียวกันเขากลับมากล่าวหาเราว่าเราโอ้โห
ครับเขากล่าวหาเราว่าเราเจ้าเล่ห์ว่าขอจับมืออะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยครับอันนี้คือผมก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
อย่างงู้นอย่างนี้อาจจะ ครับ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของการส่งศพ ที่อื่นเนี่ยนะครับที่ว่าเราห่อศพอย่างดีแล้วส่งให้เขาเนี่ย เขาก็บอกว่าศพนั้นไม่ใช่ศพ ทหารเขมร
อืม
คือบิดเบือนว่าไม่ใช่ศพทหารเขมรผมบอกเลยบอกว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ ไร้เกียรติและศักดิ์ศรี แทนที่ผู้นำเขมรเนี่ย จะยกย่องเชิดชูว่าทหารเหล่านั้นเนี่ย สละชีพในสนามรบ ในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทหารเขา คือมันเป็นการด้อยค่าคนของตัวเองโดยอย่างสิ้นเชิงผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยการกระทำเช่นนี้แล้วผมคิดว่า
ของผมเอง
ลูกของเขาหรือภรรยาของทหารเหล่านี้เขาจะรู้สึกยังไง
อืม
กับการที่ เขาพลีชีพแต่ถูกบอกว่าไม่ใช่ทหารเขมรครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ เริ่มมีการเรียกร้องมากในเขมรว่า สามีเขาอยู่ที่ไหน
อืม
ความหมายคือแม้กระทั่งภูมะเขือเนี่ยผมเพิ่งคุยกับเพื่อนที่ อยู่ในหน้าแนวเลยบอกว่า เริ่มได้กลิ่นศพ นั่นหมายความว่า คุณเนี่ยไม่ดูแลทหารของคุณเลยเสียชีวิตก็ไม่กลับเข้ามาเก็บ
ครับ
แล้วก็ ด้อยค่าอีกผมเลยว่าเฮ้ยการกระทำเช่นนี้เนี่ย มันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย มันจะไม่ทำให้ความนิยมชมชอบตระกูลฮุนเนี่ยมากขึ้นเลยครับมันจะต่ำลงไปอีกเขมรเขาคงเตรียมการว่าเวลาเราส่งเชลยศึกไปเนี่ย
อืม
ผมก็เดาเกมต่อในอนาคตข้างหน้าว่า ความเจ้าเล่ห์ของเขาเนี่ยคงจะ เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เชลยเสร็จแล้วก็ต้องมาบอกว่าไทยอ่ะทารุณ
ทำนุตกรรม
ทำนู่นทำนี่แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
เราจึงต้องมีหลักฐาน ไว้ด้วยครับเพราะว่าขนาดที่ว่า
อืม
ลูกระเบิด F16 ที่เขาขุดได้อะ ผมว่าเขาก็สร้างหลักฐานเท็จอีกเพราะลูกระเบิดอันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่ของไทยใช้ ครีบหางผมถามกองทัพอากาศแล้วว่าครีบหางก็ไม่ใช่แล้วสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ขุดเจอนั้นเนี่ยเขาพยายามจะขุดเจอในพื้นที่บ้านประชาชน
อืม
เพื่อจะกล่าวหาไทยว่า ทิ้งระเบิดไปที่บ้านประชาชน เราชัดเจนมาตลอดครับว่าสิ่งที่เรา ทำปฏิบัติการนั้นเนี่ยเป้าหมายทางทหารเท่านั้น
อืม
คือวันนี้เนี่ยเราชนะในสนามรบแต่แพ้ในสนามโลกอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
เราต้องชนะทั้งในสนามรบและชนะหรือได้เปรียบในสนามโลกด้วย
การปะทะครั้งนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่ากองทัพเราเนี่ย มีการเตรียมกำลังที่เหมาะ ที่ดี
ครับ
คือทหารเนี่ยจะมี2อย่างคือ1เตรียมกำลัง กับ2ใช้กำลังความหมายคือเอากำลังที่เตรียมไว้นั้นน่ะมาปฏิบัติจริงวันนี้การปฏิบัติจริงมันเกิดขึ้นตามแนวชายแดน การปฏิบัติในการเตรียมกำลังคือการฝึกการรบการเตรียมกำลังด้านกำลังพลการเตรียมกำลังด้านยุทโธปกรณ์ แสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมาเรามีการเตรียมกำลังอย่างเป็นขั้นตอนจริงๆแล้วพอเราไปรบเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่ที่เล่าให้พี่หนุ่มฟังว่าเราเข้าตีแบบไหนเราใช้ความกล้าหาญของกำลังพลแบบไหนเนี่ยแสดงว่ามันสะท้อนผ่านการใช้กำลัง นะครับซึ่ง
อืม
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทหารเราเนี่ย การฝึก เป็นสวัสดิการที่ดีที่สุดของทหาร นั่นหมายความว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยอยู่รอดในสนามรบ
ครับ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือคำขวัญที่เรายึดอยู่เสมอคือ ฝึกอย่างที่จะรบ และถ้ารบรบต้องชนะ
อืม
นี่คือทหารเราทำอย่างนี้มาตลอด ครับ
อืมอืม
ตามแนวชายแดนก็คือเราไม่ได้ไว้วางใจ ฝ่ายเขมรเรามีการเตรียมความพร้อมตามปกตินะครับแล้วก็ถามว่าเราเพิ่มเติมกำลังไหมไม่มี
อืม
เราปฏิบัติตามสนธิสัญญาเราปฏิบัติตามสัญญาอย่างชัดเจน ปัจจุบันแต่เรามีความเตรียมพร้อม ของกำลังที่อยู่ในที่ตั้ง นะเฮ้ยเราจะทันเหรอทันครับเพราะว่าการคมนาคมของเราเนี่ย ดีกว่าฝ่ายนู้นเยอะ
อืม
แป๊บเดียวเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมกำลังได้ทันทีนั้นเราก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับฝั่งเขมรเนี่ยอาจจะมีเส้นทางการเคลื่อนที่ที่ไม่อำนวย
อืม
นะความเจริญของประเทศในด้านเศรษฐกิจมันไม่สามารถจะทุ่มกำลังหรือทุ่มงบประมาณในการสร้างการส่งกำลังเนี่ย
อืม
ของเราต้องบอกว่าเรามีการส่งกำลังที่ดีกว่ามาก
อืม อืม
ดังนั้นตอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมกำลังตามที่ เขมรทำที่ผิดสัญญาแต่เราสามารถที่จะเอากำลังมาเพิ่มเติมได้ทันเวลาครับ
ครับ เราต้องเฝ้าระวังเขาหรือต้องตลอดไปไหมหรือยังไง
ตลอดไปครับ
โอ้โห
ไม่ความหมายคือตามแนวชายแดนที่มันมีสิ่งบอกเหตุว่ามันจะไม่สงบเนี่ย ฝั่งตะวันตก ก็ดูสงบกว่า
อืม
นะครับ กว่าฝั่งนี้
ครับ
มากกว่าถามว่าเราก็ต้องเตรียมการไว้อย่างเช่น ต่อไปนี้เนี่ยมันมีภาพข่าวว่า เขมรจะฝึกร่วมกับ สหรัฐอเมริกาฟื้นคืนการฝึกร่วมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องติดตามว่าเขามีการเพิ่มเติมกำลังมีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเพิ่มขนาดไหนไหม
อืม
นะครับ เราก็ต้องเตรียมการในส่วนตรงนั้นด้วยผมว่าเขมรวันนี้เนี่ยโดยฮุนเซนเนี่ย น่าจะรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพลาด
อืม
ตรงที่ว่าไม่คิดว่าการตอบโต้กลับของฝ่ายไทยในทางด้านการทหารเนี่ยจะตอบโต้กลับได้ขนาดนี้ เพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยอาจจะไม่กล้าทำ นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเจอการตอบโต้กลับอย่างถึงพริกถึงขิงของฝ่ายไทย
อืม
ทำให้ผมเชื่อวันนี้เขากลับต้องมานั่งคิดแล้วว่าไม่น่าเลยไม่น่าเริ่มอันนี้เลย